การได้สู่ตำแหน่งสูงสุดของผบเนี่ยมันเป็นเรื่องวาสนาท่านนายกเสนอใครคือคนนั้นเส้นทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะบิ๊กโจ๊กเป็นคนเหมือนกับเติบโตได้เร็ว
นัยยะทางการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากคดีนี้คืออะไรครับ
ก็ก็ที่เขาสื่อพูดกันนะว่าเลื่อยขาเอาอี้แต่ผมบอกผมมันมันไม่ใช่หรอกมันเป็นช่วงเวลาการได้สู่ตำแหน่งสูงสุดของผบเนี่ยมันเป็นเรื่องวาสนาผมว่ามีเพื่อนนะเพื่อนสองคนเนี่ยแข่งกันนะก็ไม่ต้องบอกว่าใครนะที่เป็นผบคนหนึ่งไม่เป็นผบคนหนึ่งนะสองคนเนี่ยคนหนึ่งก็ขึ้นมาโด่งเลยพร้อมที่จะเป็นผบแต่ถึงถึงเวลาอีกคนหนึ่งขึ้นมาแซงเลย เนี่ยเรื่องเรื่องง่าย
บางที ถ้าผมย้อนกลับไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กตั้งแต่เป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
ๆใช่ ครับ
เราเรียกผบตรน้อยตั้งแต่วันนั้นนะ
ใช่ครับ
เพราะดูเส้นทางการเติบโตของแกเร็วมาก
ใช่ครับ
ปรากฏว่าวันนี้กลับตาลปัตรเลย
ใช่ครับ
บางคนกระซิบบอกบิ๊กโจ๊กไม่มีวันได้เป็นผบตรด้วยซ้ำ
มันมันมันเป็นเรื่องวาสนานะครับเพราะว่าคนที่จะเป็นผบตรเนี่ยคนที่ใกล้ชิดผมเนี่ยผบตั้งหกเจ็ดคนที่สนิทที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้จักทุกคนรู้จักฝีมือรู้จักการทำงานรู้จักหน้าที่การงานมาตลอดนะครับและทุกคนเนี่ยขึ้นมาผมยืนยันว่าขึ้นมาด้วย ช่วงของการเมืองในแต่ละช่วงเวลาเพราะอยู่ที่กฎหมายฉบับนั้นน่ะใช้ช่วงการเมืองการแต่งตั้งอะไรอาวุโสน้อยที่สุดขึ้นมาเป็นรองผบคนสุดท้ายก็เป็นผบได้
ก็มีมาแล้ว
ไม่ใช่มีมาแล้วมีมาเยอะๆเลยไม่ใช่มีมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าคนที่อาจจะขึ้นในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคนสุดท้ายของรองผบที่อาวุโสน้อยที่สุดในในช่วงนี้ขึ้นเป็นผบก็ได้
แม้ว่าครั้งหน้าหลายๆคนที่จำได้ บิ๊กรอย
ครับ
ท่านเกษียณอายุราชการ
ใช่ครับ
แล้วท่านก็อาจจะไปสมชด้วยเนี่ยนะบิ๊กโจ๊กจะเป็นอาวุโสอันดับที่หนึ่งที่จะได้รับการพิจารณาในช่วงเดือนตุลาคมนี้
ครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยถูกแขวนมานานและบางคนก็ถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นมาสนักแล้วนะครับอย่าคิดว่าเบอร์หนึ่งจะอาวุโสถึงแม้กฎหมายฉบับใหม่เนี่ยจะให้ คาดิเดตมาคาดิเดตกันหรือมาอธิบายกันก็ตามหรือใช้อำนาจของคณะกรรมการก็ตามแต่อำนาจอยู่ที่ท่านนายก ท่านนายกเสนอใครคือคนนั้นแค่นั้นเองนะครับเพราะกฎหมายฉบับนี้
อาวุโสประกอบความรู้ความสามารถไอความรู้ความสามารถนี่แหละ
ใช่ อธิบาย อธิบายได้หมดนะความรู้ความสามารถในการหยิบ
ไม่แต่ว่าก็ในเมื่ออาวุโสบิ๊กโจ๊กมันค้ำคออยู่มันก็เลยต้องมีคดีลักษณะนี้มาให้มันเป็นบาดแผลให้มันแปดเปื้อน ในแง่การพิจารณาเป็นไปได้ไหม
มันมันมันก็เป็นประเด็นมันเป็นเป็นเป็นประเด็นเป็นประเด็นผมยืนยันว่าอันนี้คือเป็นประเด็นและอาจจะบนเส้นทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเพราะมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนเหมือนกับเติบโตได้เร็วนะครับแล้วก็มีมีการโต้กลับกับกลุ่มอาชญากรหลายๆกลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มตำรวจที่ที่อยู่ในสังคมเดียวกันคือในองค์กรเดียวกันก็มีความเร็วที่สูงกว่าคนอื่นซึ่งเป็นรุ่นน้องที่โตขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง
จะพูดตรงๆท่านศัตรูเยอะ
ก็มีฮะมี
ในวงการ
ในวงการก็มียืนยันมีแน่
ทั้งในตำรวจเองแล้วก็อาชญากร
ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ยุคเก่าแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายจะพยายามสกัดกันอย่างไรมันก็ต้องโยงไปที่สำนวนการสอบสวนว่ามันตรงไปตรงมาหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่พยานหลักฐานนั้นว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยหรือสืบสวนก็ตามเนี่ยที่ทำคดีเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยไม่ปนเปื้อนนะอันแรกคือต้องไม่ปนเปื้อนถ้าปนเปื้อนด้วยวิธีการอื่นใดเนี่ย คู่ความหรือคู่ความระดับเนี่ยระดับรองผบที่มีความรู้ความสามารถพอสมควรแล้วเนี่ยเขาโต้กลับ
คุณก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
เขาโต้กลับด้วยรวดเร็วถ้าคุณไม่แม่นหรือไม่เป๊ะเนี่ยผมเชื่อว่าการฟ้องกลับไปมาเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน
เออส่วนผลในทางอ้อมมันจะไปสกัดบิ๊กโจ๊กชิงตำแหน่งผบตรอะไรก็มันก็เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้
ตลอดระยะเวลา ก็เป็นเรื่องไป เป็นเรื่องห้ามไม่ได้ครับ
มันต้องตั้งต้นจากความโปร่งใสในสำนวนการสอบสวนซึ่งประมาทบิ๊กโจ๊กไม่ได้เหมือนกันเพราะท่านก็มีความรู้ความสามารถผ่านมาเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเป็นแมวเก้าชีวิตอะพูดง่าย
สมน้ำสมน้ำสมเนื้อไม่รู้ว่าท่านจะมีชีวิตที่สิบหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ขอบคุณผู้การสุวิสารภักดีนฤนาถที่มา
สมน้ำ <laughs> ได้ครับยินดีครับ